วันนี้ครูจะมาแนะนำวิธีใช้ส้อมมีดในการรับประทานอาหารนะคะ อย่านำส้อมตักแทนช้อนแบบนี้นะคะ และยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ ถ้าเอามีดเข้าปากไปแบบนั้นนะคะ โอ้ยิ่งดูไม่เหมาะสมเลยนะคะ อันตรายด้วย วิธีการใช้ส้อมมีดที่ถูกต้องนะคะ เอาส้อมนะคะ จิ้มไปที่อาหารและใช้มีดตัดแต่พอดีคำค่ะ เวลานำเข้าปากก็ต้องคว่ำเหมือนกันนะคะ กัดให้พอดีคำสวยๆแบบนี้ และเวลาเคี้ยวก็อย่าให้เห็นฟันด้วยนะคะ อาหารที่สามารถจิ้มได้ยกตัวอย่างเฟรนช์ฟรายเราสามารถที่จะวางมีดแล้วก็นำส้อมจิ้มอาหารเข้าปากได้และคว่ำเข้าปากเหมือนกัน เป็นอาหารเล็กๆ ที่ไม่สามารถเอาส้อมจิ้มเข้าปากได้ ถั่วลันเตาหรือโคสลอเนี่ยก็อนุโลมนะคะ ให้สามารถใช้ส้อมตักเข้าปากหงายลักษณะแบบนี้ได้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่ามีอะไรเลอะปากเราหรือเปล่า ใช้ผ้าเช็ดปากบ้างเป็นระยะ ถ้ามีเศษอาหารติดจะดูไม่งามนะคะ